อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงเพราะจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแนงรวมแรงรวมใจ พลังยิ่งใหญ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ตรงนี้นะครับพระอาจารย์หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้
่ รวมใจ
พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธาภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร กับได้พบมิตร ถูกจิต ถูกใจทุกคน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดในทุกคน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล คว้าไปเถิดนะพวกเรา
พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ กระผมนายนพวัฒน์ สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในนามพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ พระธรรมมงคลญาณ
เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล คว้าไปเถิดนะพวกเรา
สาขาต่อไปนะคะ วัดสุปัฏฐารามจากตำบลท่า
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
กราบเรียนพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริโทเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ พระครูศรีปริยัติโสภิต เจ้าอาวาส วัด ศรีสวัสดิ์ พระคุณเจ้า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคณะกรรมการคณาจารย์ นักศึกษาครูสมาธิและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายกฤษดาอึ้งตระกูลผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ 54 วัดศรีสวัสดิ์พร้อมด้วยคณาจารย์คณะพี่เลี้ยงและนักศึกษาครูสมาธิทุกรุ่น รู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พระอาจารย์หลวงพ่อ ได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดสถาบันพลังจิตตานุภาพ 54 วัดศรีสวัสดิ์จังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ สถาบันพลังจิตตานุภาพ 54 วัดศรีสวัสดิ์ ได้เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรครูสมาธิมาแล้วกว่า 2 รุ่น เริ่มตั้งแต่รุ่นที่ 32 วิสุทธิผล ผ่านการสอบข้อเขียนจำนวน 164 คน ได้ผ่านการขึ้นดอยจำนวน 111 คน และในรุ่นที่ 33 อิทธิพล มีจำนวนนักศึกษาผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น 161 คน ในรุ่นปัจจุบัน
หลายปีแล้วนะเป็น10 กว่า 20 ปีแล้ว สมัยที่ท่าน ทำพระหยก ครั้งแรกเลยนะครับที่ทำพระหยกองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในโลกหรือในประเทศไทยนี่แหละไม่แน่ใจตอนนั้น พวกเราก็สนใจก็เลยพากันไปดูที่วัดธรรมมงคล ซอย101
พากันมาทั้งหมดที่กี่จังหวัดรายงานให้ทราบหน่อย ใครยกจังหวัดมา
สาขา18 ครับ 18 จังหวัดครับ
มา18 จังหวัดโอ้โหโคราชมาไหม อุบลมาไหม ขอนแก่นมาไหม สุรินทร์มาไหม บุรีรัมย์มาไหม
ก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมเป็นสักขีพยานนะครับด้วยกันด้วยนะครับ มงคลอย่างยิ่งนะครับที่ พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลยานนะครับจะได้ประกอบพิธีเจิมแล้วก็เปิดป้ายครับ แล้วก็ขอความร่วมมือคณะกรรมการนะครับที่ประกอบพิธีป้ายนะครับดำเนินการต่อเลยนะครับ
ไปสัญญาณพระ สัญญาณพระ มีคนให้สัญญาณพระสวดชยันโตด้วย
สวดชยันโตครับท่านดรสนอครับบอกเขาสวดบอก
ขณะทำพิธีนิมนต์ พระคุณเจ้าชื่อชยันโตด้วยนะครับนิมนต์ครับชยันโตด้วยครับ
ชยันโต โพ นิยา สังกยานังนันติวัฒโนเอวังตวัง
วิชโย
โห หิชยาสุชยมังคะเล
อปราชิตปัล
ลังเกสีเสปนวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง
สุปภา
ตังสุโหติตังสุขโนสุโม
โตจะสุยิทัง
พระมจาริสุปทาทินังกายกรรมัง
วาจาก
รรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมัง
ปณิ
ทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวาน
พัน
ตาเตปทาทิเน ยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
สีเส
ปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
อา
คาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง
สุป
ภาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโต
จะสุยิ
ทังพระมจาริสุป ทาทินาปทาทินานิกัตวานลพันตาเต
เกียรติ คุณสุพันธ์ คุณจตุพรคุณเพชรชัย คุณวัฒนาศรี
อะไรเนี่ย เริ่มต้นตีฆ้องสามเธอ
ตีฆ้องครับ
เวทสาภรุเปตาเวสารเจปกตาสเปเตยนันติอาสาปังคานมุตตมัง เดียหะดังดันเดเตปิสสุปิสาดาพรหมจักกังภวเตติโลเกอปฏิวัติยังเวตาพุทธธรรมเม อาทารสาหินายกาตวัติสารปนุเปตาทิติยนุปยัญชนะทาราพยามะปภายตุปภา สัพเพเตมณิกุญญาพุทธสัพพัญญโรเตสเปกินาโสอาจินามหา ปลามหาเทยา มหาปัญญามหาปลามหาการุณิกาเถระสเวสนาสุขาวหาริปนัสสะปฏิสัจจา ดานาเวนาจปานินังคติวันตุมหาสัสันตลนาจหิเตสิโนสเดวกัสสะโลกัสสะสพเยเตปรายนา เตชะหานิสาปเดวดามิปิสุสเมวจสามสะเทววันดามิเตตถาคเตสยเนสเนสเน คามิเนจาปิสัพพดาสขาสุเกนุรักขจะพุทธสันติกลาตุอันตหิตวะลักกิโน ยันโตมุตโตจะสัพพเยนะจา สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวรมติกันโต นิพพุตโตจตุวะภวะเพียง เพียง เพียง ของอันนี้เอาไปเราก็มีโชคมีชัยแล้วก็ป้องกันตัวแล้วก็ไล่ผีก็ได้นะ
ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกายเหนื่อยใจยอมสู้ทน สั่งสอนจน รู้ผิดชอบชั่วดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทางโลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป
รับพรเด้อพระ ยะถาวาริวะหาปุรา ปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติ ระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส ขายุโก ภวะ อภิวาทนาสิ ลิสเน จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
นาปุญญ
กัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานารา
พิธีเปิดสถาบันพลังจิตานุภาพศูนย์วัดศรีสวัสดิ์สาขาที่54จังหวัดมหาสารคาม พฤหัส 16 มกราคม พุทธศักราช 2557 พระอนุโมทนา
ครูบาอาจารย์ไม่เคยทิ้งศิษย์
ครับเชิญมาแถวหน้าก่อนนะครับแถว 2 3 อย่าเพิ่งลุกครับเชิญแถวหน้าก่อน
ท่านยอมอุทิศ สอนศิษย์ด้วยใจ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี มีชีวิตที่สดใส ให้เราก้าวไป จดจำไว้แต่สิ่งดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวิต ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทาง โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ